สวัสดีครับสำหรับสัปดาห์ที่ สิบ ชิ้นงานแรกเราจะมาประกอบส่วนหน้าของจักรยานกันนะครับ ก่อนอื่นผมจะทำการสร้างชิ้นงานใหม่ขึ้นมา คราวนี้เป็น assembly นะครับ เลือกเป็น assembly และคลิกโอเค ต่อจากนั้นนะครับ ผมจะทำการ insert ชิ้นงานแรกเป็นแฮนด์จักรยานนะครับ จากนั้นผมจะทำการโหลดก่อน แล้ว move component to position ที่ ศูนย์ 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 โอเค เพื่อการอ้างอิงที่ง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นจึงกลับมา fix อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ก็จะนำเข้าชิ้นงานเข้ามาอีกสองชิ้นนะครับ เป็นกริบมือจับ โรเตทตัวนี้นะครับ about แกน y หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วโอเค จากนั้นนะครับ คลิกที่ผิวด้านใน กด Ultimate ค้างไว้นะครับ จากนั้นลากครับ ลากชิ้นงานมาต่อกันนะครับ กด Ultimate ค้างไว้ ขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมสองก้อนนี้นะครับ เลือกเป็นแบบ Concentric จากนั้นครับ เลือกพื้นด้านในของกริบมือจับ หมุนชิ้นงานมา กด Ctrl ค้างไว้ เลือกผิวนี้นะครับ Mate แบบ Coincident แล้วโอเค จากนั้นนะครับ ผมจะทำการนำเข้าชิ้นงานคอจักรยานนะครับ สำหรับคอจักรยานนั้นนะครับ จะต้องไปแก้ส่วนนี้นะครับ ให้มีรัศมีในเท่ากับ ที่ให้มี diameter ในเท่ากับ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร และ diameter นอกเท่ากับ สามสิบห้า มิลลิเมตร นะครับ จากนั้นนะครับ ทำการ Mate Coincident ที่ชิ้นงานคอจักรยาน เลือก Right Plane แล้วไป Mate กับแฮนด์จักรยาน Right Plane ของแฮนด์จักรยาน จากนั้นนะครับ Top Plane ของคอจักรยาน และ Top Plane ของแฮนด์จักรยานแบบ Parallel แล้วโอเค ชิ้นงานก็จะหมุนไม่ได้นะครับ ต่อจากนั้นนำเข้าชิ้นงาน แกนข้อหมุนจักรยาน วงกลมนี้ กด Ctrl ค้างไว้กดวงกลมนี้เลือก Mesh Coincident แล้วนะครับ ผิวบนนี้ และผิวในนี้นะครับ แบบ Coincident ต่อจากนั้นนะครับ ผมจะทำการนำเข้าชิ้นงาน ตัวประคองสปริงนะครับ ตัวประคองสปริงที่ต้องเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับ เลือกสองชิ้นงานนี้นะครับ Mesh Concentric ผิวล่างฮะ Ctrl ค้างไว้ผิวบนนะ จากนั้นนะครับผมทำการนำเข้าชิ้นงานอีกสองชิ้น ได้แก่ ตะเกียบคู่หน้า และมิเรอร์ตะเกียบคู่หน้า อันเนื่องมาจากว่าผมได้ทำการ mirror ไว้แล้วนะครับ จากนั้นทำการ Mesh เหมือนเดิม Concentric ทั้งสองชิ้น พื้นบนนี้นะครับ กับผิวบนนี้นะ Coincident จากนั้นนะครับ ที่ตัวประคองสปริง เลือก Front Plane Mate กับ Front Plane แบบ Parallel โอเค และทำเช่นนี้ในกรณีของตะเกียบด้วยนะครับ Front Plane Mate กับ Front Plane แบบ Parallel โอเค ชิ้นงานหมุนไม่ได้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ให้ทำการใส่สปริงนะฮะ ผมจะทำการใส่สปริง สปริงไม่ต้องแก้ไขอะไรนะฮะ แต่ว่าใส่สี ในที่นี้ผมใส่สีแดงนะ ใส่ไปสองชิ้นครับ จากนั้นนะครับ ที่ชิ้นงานสปริงที่ได้ใส่ไว้ คลิกที่ Right Plane Mesh กับ Right Plane ของตะเกียบ และ Front Plane ทั้งของตะเกียบและสปริงอันเดิมนะฮะเพื่อชิ้นงานการร่วมศูนย์กันนะครับ จากนั้นนะฮะ คลิกที่ผิวล่าง คอนโทรลค้างไว้ผิวล่าง เลือก Mesh Tangent แล้วนะครับ และทำเช่นเดียวกันกับสปริงอีกชิ้นนะครับ เมื่อทำการใส่สปริงแล้วนะครับ ลำดับต่อไปผมจะทำการใส่สกรูนะครับ ไปที่ Toolbox สกรูและนัทที่ผมเลือกทั้งหมดจะเป็นตระกูลมาตรฐานเยอรมัน ดี เอ็น นะ ก่อนอื่นผมจะเลือกนัท Hex Nut Prevailing Torque แบบ เอ็ม สิบสี่ ใส่ไปสองตัวนะฮะผมจะทำการหมุนชิ้นงาน ตามแกน x ลบเก้าสิบองศา จากนั้นนะ เลือกที่เส้นวงกลมและทำการเมช แบบโคเซนทริก เลือกที่ผิวหน้านี้นะครับ และผิวหน้านี้ เมช ทำเช่นเดียวกันกับนัทอีกตัว เมื่อทำการใส่นัทที่ทั้งสองข้างแล้วครับ ต่อไปผมจะใส่นัทที่นี้ก่อนนะครับ ใส่ ใส่เป็นโบนนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือก แบบ สล็อตนะฮะ slot head แบบ slot cheese head ที่มี diameter เท่ากับ สิบ และ length เท่ากับ สามสิบ ใส่ไปตัวเดียวพอนะ หมุนชิ้นงาน ตามแกน Z เก้าสิบ องศา ผิดพลาดเล็กน้อย ชิ้นงานอยู่ไหนเอ่ย อยู่ด้านบนนะ จากนั้นทำการร่วมศูนย์ก่อนนะครับ เมท เลือกที่พื้นล่างนี้นะครับ กด Ctrl ค้างไว้ พื้นล่างนี้ เมท หัวจะเข้าไปในร่องซ็อกเก็ตพอดีนะครับ สุดท้ายครับ Bolt and Screw เลือก Hex Bolt and Screw เกรด เอ บี ดี เอ เอ็น อี เอ็น เอ็ม แปด เล้งสามสิบ แล้วโอเค ใส่ตัวเดียว หมุน ชิ้นงาน เก้าสิบ องศา จากนั้นทำการร่วมศูนย์ Mesh แล้วโอเค ผิวบน ผิวล่าง บน ผิวล่าง เรียบร้อยครับ สุดท้ายนะ ใส่ นัทอีกหนึ่งตัว ผมเลือกแบบ hex nut เลือกแบบตินนะ เนื่องจากว่าเหลือช่องว่างน้อยแล้ว แบบ M เอ็ม แปด แล้วโอเค ใส่ไปตัวเดียวพอนะครับ ทำการร่วมศูนย์ได้เลยครับ จากนั้นนะ ที่ผิวล่าง และผิวหน้านี้ โอเค ชิ้นงานใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ สุดท้ายก็จะเป็นการใส่โครงล้อนะ ด้วยการจับโครงล้อหน้าเข้ามาใส่หนึ่งชิ้น ที่วงกลมและขาตะเกียบ เมทแบบโคเซนทริก และที่โครงล้อหน้า Right Plane Mesh กับ Right Plane ของชิ้นงาน แบบ Coincident ได้ล้ออยู่ตรงกลางชิ้นงานพอดีนะครับ สุดท้ายทำการใส่ยาง วงเดียวนะ เส้นโค้งเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ Mesh แบบ Concentric Right Plane ปกติ กับ Right Plane ยางล้อ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ภาพประกอบส่วนหน้าของจักรยานตามต้องการแล้วนะครับ สวัสดีครับ